เราพาไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เราเอาจิตใจเนี่ยให้เรียกว่าลุ้นช่วยเหลือการตามหาร่างของน้องมาวินนะคะ
อืม ครับ
เพื่อจะให้คุณแม่เนี่ยนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุที่น้องเนี่ยตกเจ็ตสกีนะคะจากที่ซ้อนเพื่อนรุ่นพี่นะ
เออ ครับ
จมหายไปที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ เราอยากพาย้อนไปดูวินาทีเมื่อวานกันหน่อยนะคะ ที่มีการยืนยันแหละว่าพบร่างของน้องแล้วก็ตอนนี้เข้าสู่การปฏิบัติการกู้ร่างนะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เออ ครับ ครับ
แดงสุดเลย บรรยากาศกองเรือบรรยากาศเลย เบื้องต้นยืนยันว่าเจอแล้วครับ ถูกต้องเปลี่ยน
เนี่ยค่ะปรบมือดีใจที่ในที่สุดนะความพยายามที่จะค้นหาร่างก็บอกว่ายืนยันว่าเจอร่างน้องแล้ว
อืม ครับ โอ้โฮ
นะคะนี่คือทีมที่ทำงานกันอย่างหนักคือตั้งแต่น้องหายไปเนี่ยเกือบเกือบเดือนเลยนะคะ
ครับผม อื้อฮือ นี่นะครับก็ เป็น นาทีที่ เจอนะครับ
ค่ะ
อืม
มันสาเหตุ
มันต้อง ค้นหาแบบละเอียดแล้วก็เครื่องมือประสิทธิภาพต้องสูงด้วย เพราะเราตอนนี้เราใช้ตัวท็อปของรุ่นเลย
ครับครับ
แล้วก็ประสบการณ์ในการหาด้วย
เอ่อ
Echo Sounder เนี่ยมันเป็นการใช้แบบเฉพาะจริงๆ ต้องมีความเชี่ยวชาญพอสมควร ครับ
ใช้เวลาที่ออกไปค้นหาใช้เวลา
ครึ่งวันไม่เกินนะ ประมาณ 3-5 ชั่วโมงไม่เกิน
ไม่เกินครึ่ง อืมแล้วหลังจากนี้
ทั้งรวมวางแผนอะไรด้วยนะฮะ
ฮะฮะแล้วหลังจาก
เราวางแผนหาเป็นหน้ากระดาน
ครับครับ
อืม ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่เจอก็เพราะเนี่ยครับโดรนใต้น้ำ
ใช่วางแผนกันไปเป็นหน้ากระดานแบบนี้คือก็ต้องมียุทธวิธีนะคะ
นะครับ โอ้โฮ
คือมันมืดขนาดนี้
เนี่ยนี่คือภาพใต้น้ำนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อุปกรณ์ต้องพร้อมร่างกายของทีมที่ลงไปต้องพร้อมด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าการปฏิบัติการกู้ร่างของน้องมาวินเนี่ยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานรวมถึงล่าสุดกองทัพเรือส่งทีมนะคะไปช่วยกู้ร่างของน้องแล้วค่ะโดยความคืบหน้าเนี่ยทางรองนายกนะคะพลเอกประวิตรก็ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเลยนะคะจัดกำลังจากหน่วยของกองทัพเรือค่ะลงไปกู้ร่างเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ 9 โมงเช้าที่ผ่านมากองทัพเรือชุดแรกเข้าพื้นที่ไปปฏิบัติงานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าทีมกู้ร่างนะคะเขาจัดทีมไปแบบ4ทีมนะ
อืม
วางแผนแบบเรียกว่าเป็นการต่อกันคล้ายกับขั้นบันไดคือก็จะมีวิธีการตามที่เขาเรียนกันมาฝึกซ้อมกันมาค่ะ
อ๋อ ครับ เพราะว่ามันลึกนะ
แล้วทุก ใช่ลึก
ร่างที่พบเนี่ยนะคุณผู้ชมนึกภาพดูนะลึกลงไป
ค่ะ
ร่วมๆ70 เมตร
ใช่ เพราะฉะนั้นมันยากมากที่จะนำร่างขึ้นมาถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริงๆนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนักประดาน้ำคนที่เขาดำลงไปเกิน 60 เมตร พร้อมกับเอาโดรนลงไปบอกว่าพบร่างน้องมาวินแล้วแต่ข้อจำกัดคือมันดำลงไปลึกกว่านี้ไม่ได้อะค่ะอาจจะอันตรายกับตัวเขาเองด้วย ก็เลยต้องกลับขึ้นมาแล้วแพทย์สนามก็ไปตรวจเช็คร่างกายนี่คือเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้แล้วก็สแกนเห็นนะคะว่านี่เป็นร่างนะคะของน้องมาวินเขาบอกว่าทีมที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยบางคนก็เกิดอาการอ่อนเพลียด้วยพอลงไปจริงแล้วเจออุปสรรค
อืม อืม
ใต้น้ำเนี่ยทั้งน้ำที่เย็นแล้วก็คลื่นแรงนะคะก็จะต้องคอยดูแลความปลอดภัยของทีมกันด้วยนะคะซึ่งภารกิจการกู้ศพวันแรกเนี่ยต้องยุติลงในช่วง
ครับ
4:30 น.
อืม
ทีมงานก็ทำพิกัดไว้แล้วเดี๋ยวจะดำลงไปอีกนะคะก็จะมีการวางแผนวันต่อวันด้วยว่าจะต้องปรับวิธียังไงบ้าง
ครับ ใช่นะครับขณะที่เมื่อช่วงเช้า 9 นาฬิกาที่ผ่านมาปฏิบัติการ งมร่างนะฮะของน้องมาวินก็เริ่มต้นขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับใช้เจ็ตสกีรวมถึงเรือท้องแบนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์โดรนค้นหาใต้น้ำอีก2ตัว2ตัวนี้มีศักยภาพชนิดที่ว่าดำน้ำลงไปได้200 เมตรนะครับ จะใช้อุปกรณ์ทั้งหมด จะมีเบ็ดเกี่ยวติดกับโดรนนะครับเพื่อให้โดรนเนี่ยดำลงไปแล้วก็ใช้เบ็ดเด็กเกี่ยวเสื้อนะครับเกี่ยวเสื้อของน้องที่สวมใส่อยู่นี่ฮะแล้วก็ดึงใช้โดรนเนี่ยดึงขึ้นมานะครับแต่อุปสรรคสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ในเขื่อนเนี่ยก็จะมีแพนะ
อืม
มีแพนักท่องเที่ยวนะครับที่ลอยอยู่เนี่ยนะฮะลอยลำอยู่เป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอความร่วมมือนะฮะว่าให้แพเหล่านั้นเนี่ยอย่าเข้ามาในรัศมีจุดที่หน่วยกู้ภัยกำลังทำงานที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานเพราะมันเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการค้นหานะครับ
อืม
ล่าสุดเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะให้สื่อ ลงเรือไปด้วย5คน
ค่ะ
นะฮะ5คนเท่านั้น ไม่ให้มากกว่านี้เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายนะครับต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเตือนเลยนะฮะเนี่ยเขาที่ขอเตือนเลยว่าอย่าฝ่าฝืนคำสั่งสื่อไหนแอบลงเรือไปด้วยอะไรอย่างเนี้ย ก็จะถอนใบอนุญาตของกู้ภัยที่พาสื่อลงไปด้วย
ใช่
นะครับ
นะคุณอาจ
ตอนนี้วันนี้เขาขอทำงานเจ้าที่ขอทำงานแบบ
ค่ะ
เอาให้สำเร็จแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่ ค่ะทางคุณแม่ของน้องมาวินเองเนี่ยก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดเพราะว่าเมื่อวานนี้พอทางเจ้าหน้าที่เขายืนยันแชร์ใน
เบื้องต้นยืนยันว่าเจอแล้วครับ
Facebook Page ผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพแล้วเนี่ยคุณแม่ก็แชร์โพสต์นี้ต่อให้ทุกคนที่ร่วมให้กำลังใจได้ทราบความคืบหน้านะคะว่า
อืม
อ่ะยืนยันเจอร่างของน้องแล้วนะตอนนี้เอาใจช่วยขั้นตอนต่อไปคือนำร่างให้ขึ้นมาให้ได้อย่างเรียบร้อยปลอดภัยนะคะ
ครับ นะครับ เข้าใจหัวอกความเป็นแม่นะครับ
อืม